สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะก็พบกับพี่ทิพย์อีกเช่นเคยนะคะ ภาพเก็บภาพบรรยากาศจุดพลุหลัง บ้านมาให้ชมนะคะ ในคืนวันเคาท์ดาวน์ที่ 31 ก็ไปชมบรรยากาศได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีภาพตอนกลางวันต่อท้ายด้วยคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บางช่วงบางตอนอาจจะไม่มีเสียงบ้างก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นวัดนะคะ วัดที่วัดรังสิตนะคะ ไม่รู้ว่าเดินทางไกลไหมทางนี้จะไปร้านพิทิพย์นะคะ ทางนี้จะไปร้านนะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นคลองนะคะคลองธรรมชาติ ซึ่งเขาก็จะเลี้ยงปลาด้วยนะคะ ที่กั้นไว้ก็คือกั้นปลานะคะเขา ลง ดักตะข่ายดักอะไรดักปลานะคะบรรยากาศบ้านริมคลอง สวยงามนะคะ มีต้นกล้วย โอเคนะคะเราตามไปดูว่าพี่ทิพย์จะมีคลิปอะไรมาลงให้ดูเนาะ อันนี้เรือนะคะเรือ <laughs> เขาเอาขึ้นมาค้างเติ่งอยู่นี่แล้วก็ทางนี้ก็จะไปเป็นซอยเป็นทางเข้าไปแล้วก็ ส่วนทางด้านโน้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะร้านอาหาร เขาขายพวกของทอดไส้ทอดอะไรพวกนี้นะ ตอนเข้าวัดนะคะเขาเข้าวัดรังสิตแล้วที่จะเดินตรงเลยนี่ ก็เดินประมาณ 2ป้ายรถเมล์นะคะ เดินละ ส่วนโซนนี้นะคะ ก็ปกติก็จะมีของขายนะ วันนี้มีน้อยนะคะ มีร้านอะไรขายไม่รู้รถท้ายขายท้ายรถเนาะแล้วก็มีขนมถ้วย เดี๋ยวดูว่าจะซื้อได้ไหมเนาะ เอากล่องเลย เนี่ยพี่ทิพย์ซื้อขนมถ้วย ริมทาง วันนี้ไม่ค่อยมีรถ
วันนี้มันเงียบๆรถเรื่องรถ
นะ
ไม่มีหรอก
นะคะป้าแกขายอยู่ตรงนี้นะ
รอแท็กซี่หรือรอวินคะ
ก็เดินมานะคะซื้อขนมถ้วยกล่อง25 บาทของคุณยายแล้วนี่เขาขายกันกล่องละ150 2 กล่อง150ใช่ไหม ก็จากนี้ไปไม่ไกลนะคะไม่ไกลแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ตอนเมื่อคืนถ่ายรูปไว้หน่อยเดี๋ยวจะต่อกันกับคลิปนี้เนาะ เพื่อน เนี่ยสวนต้นไม้เขาปลูกขายนะคะ ที่เราเดินผ่านเมื่อวานนั่งรถผ่านก็เห็นนะคะก็จะมาดูสักต้นสองต้น ต้นไม้นะแต่ยังไม่ได้ซื้อ ไม่ได้เข้ามาดู ส่วนทางด้านโน้นก็คือที่พี่ทิพย์เคยถ่ายเนาะ เคยถ่ายลงคลิปไปแล้วนะคะ ทางมันจะเดินได้รอบนะคะก็แถวนี้ตรงนี้ก็เป็นป้ายของ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ ที่จะเดินข้ามถนนไปฝั่งโน้นแล้วก็เดินไปฝั่งโน้นตรงนี้ก็จะเป็นเซเว่นนะคะ เซเว่นนี่ก็เนี่ยตรงศาลพระพรหมนะคะนี่ ม้าที่อยู่ตามข้างหน้านี่คือเขา แก้บนนะคะเขาปรุงบนบานอะไรไว้แล้วก็ เขาสมหวังนะคะเขาก็ เอาของมาแก้บนเนาะ เห็นไหมเยอะๆเลยม้าลาย ก็มีสระบัวน้อยๆสระบัวน้อยๆก็บัวก็ออกดอกประปรายนะคะออกไม่เยอะ มีสระบัวมีต้นไทรใหญ่ ก็บรรยากาศ ขอไว้นะคะขอให้คลิปปังๆนะคะ ได้วันละหลักหมื่นวิวนี่ก็ จะมาถวายนะคะ <laughs> ถวายพวงมาลัยถวายม้านะคะ ไปกันค่ะไป